ไปแล้วครับ เลิกงานแล้วยามเย็นครับ ครับกับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ สวัสดีกันยามเย็นครับผม เลิกงานแล้วครับเมื่อกี้ก็ช่วยอาจารย์เหล่าดันตรงนี้แหละ เสร็จแล้วครับ เออเอา เจ้าวันโว สมชาย อู้ อืออือ อู้มแคบเลยเนี่ยอู้ สายสลิงเหรอ โอ้เสี่ยงมากครับเดินเข้าแบบนี้ นี่ครับ อาจารย์ชายไม่ยอมเลิกงานเลยเอ้ยสมชายไม่ยอมเลิกงานเลยครับเฮ้ยโทษโทษ หัว ทำไมแกไม่เดินมาฝั่งนี้เนาะเนี่ยเดินมาฝั่งเนี้ยโกยฝั่งนี้ไป หรือยังไง รถไถดันไม่ลงแล้วครับมันแน่น ต้องพึ่งเจ้าวันโวแล้ว สมชาย ไม่ยอมเลิกงานแล้วห้าโมงแล้ว สมชายครับ เฮียเขาคิดหนักเขาไม่เลิกงานเลยป่ะครับ
ให้จบเอาให้จบ
ฮะ
เขาจะเอาให้จบเลยมั้ง
เออ คนขับคนใหม่สมชายไม่ได้จานชายนะ นู่นจานชูเจ้าส้มลายเดินกลับแล้ว นู่นครับเลิกงานแล้วยามเย็นครับ อาจารย์ชูเดินหนีแล้ว เขาให้อภัยแล้ว
ไม่เป็นไรแต่จะไปเจอบ้านเดี๋ยว
เขาเลิกงานแล้ว สมชายเลิกงานเลยครับ
ซื้อแค่แปดร้อยนั่นแปด
โอ้แต่ชายระวังท่อด้วยนะ ท่อน้ำดิ น้อยใจอะไรหรือเปล่าไม่ยอมเลิกงานเนี่ย เขาเดินไม่โคเดินกลับไปหมดแล้ว สงสัยว่าแกจะเอาตัวโกยตรงนี้ให้มันเสร็จครับ อือกดแล้ว โกยวะ อะไร ดันลงยังไงเราไปถ่ายกลับไปแล้ว เลิกงานได้แล้วเขาให้อภัยแล้วพี่เอ้ย เขาให้อภัยแล้ว เนี่ยเดินมาเนี่ยเดินมาเนี่ยโกยเนี่ยเดินไปนู่นน่ะ ดันยังไงมันกดไม่ลงแล้วผมไถไถทั้งไถทั้งดัน รถไถพี่เราเอาไปแล้วได้ผมดันยังไงลงแปะ โอ้ อะไรนะพี่ โอ้ แต่ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสลิงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ท่อโอ้ บิดมานี่หน่อยวะ โอ้แต่ชายมันมีความเสี่ยงสูงด้วยนี่ เจ้านี่ สลิงด้วยครับอู้ดูอะ แต่ชายเดี๋ยว โอ้ไม่ฟังเลยว่ะ บิดมานี่หน่อย บิดมานี่หน่อยมันโดน อ่ามามา มา มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ตูดลายแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ถ้ามันสุดในกระดังกลับเองแหละ
เอาจะลงนี่
บิดเลยบิดบิดตัวบิดตัวบิดตัว บิดตัวบิดตัว เขาให้อภัยแล้วลูกพี่ เขาให้อภัยแล้ว เขาเดินกลับไปหมดแล้วจะทำโอบอกคืนนี้นะ ฮะ
ไอ้ตรงนี้มันได้แล้ว
ฮะ
มันได้แล้ว
ได้แล้ว
นั่นแหละ
จอดตรงไหน บิดตัวบิดตัว โอ้สายไฟสายไฟ เออสงสัยว่าฝั่งนู้นเขาเปลี่ยนล้อน้ำใหม่ทีนี้ไม่เหมือนกัน ลงหน่อยลงหน่อยสายไฟ เอาลงหน่อยมอบลงมอบลง นั่นแหละเลยไปเลย สายไฟสายไฟนะลูกแป๊ะ หมอบลงมาก่อนไม่ได้เหรอ ฮะ ฮะ
วิ่งแล้วก็หมอบ
ถอยมาอีกวะมันมันจะขาดดิ หมอบแล้วก็ถอยมาอีก หมอบลงอีกหมอบลงอีก ถ้าพี่ยิ่งยกขึ้นนะมันก็ยิ่งตึงมันจะขาดเลยเลย ขาดไหม ไปไป ตาชายชอบเล่นอะไรบาดเสียวอย่างเงี้ย พูดแต่เสียงยังนิ่มอยู่เลยนะ แจ๋ว ไปแล้วสมชาย เขาเลิกงานแล้วครับ แม่วันนี้ก็อาจารย์ชูเกือบเสร็จครับฝั่งนู้นครับ แม่สุดยอดสุดยอดเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเราจะเดินกลับนู่นเลย ก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องเก่าช่องใหม่ เป็นกำลังใจไปด้วยกันครับผม ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ